แล้วยกมือ ครับ จากตัวอย่างของขวดที่เราได้มานะครับหมายว่าขวดลักษณะขนาดนี้ เราสามารถลดไซส์ลงเหลือขนาดขวดเล็กนี่นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการลดขนาดได้อีกหลายๆรูปแบบนะครับอันนี้เป็นเครื่องต้นแบบ ซึ่งซึ่ง ทางนักศึกษานะครับของคณะอุตสาหกรรมเกษตรได้ทำการทดลองแล้วก็เป็นโครงงานเล็กๆนะครับในวิชาของ Extra Curricular ในปีที่ในปีที่ผ่านมาก็นักศึกษาก็ได้เรียนรู้กระบวนการ สิ่งแวดล้อมนะครับคุณธรรมจริยธรรมหลายๆอย่างครับอันนี้เป็นหัวข้ออันหนึ่งซึ่งเขาจะต้องมีการผลิตเครื่องมือต้นแบบนะครับยังต้องมีการปรับปรุงอีกนิดนึงเพราะว่ามีการปรับให้ได้หลายขนาดนะครับแล้วก็ลดไซส์ลงเห็นว่าที่เรามาประมาณสักสามถุงสามถุงดำนี่นะครับเราสามารถลดเหลือแค่ถุงเดียวนะครับหรือสี่ต่อหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บขยะแล้วก็ถุงดำที่เราใช้แล้วก็พื้นที่ในการทำงานแล้วก็สิ่งสำคัญครับคือสร้างกระบวนการคิดกระบวนการทำงานให้กับนักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยมีส่วนช่วยในการลดขยะของเราในทุกวันนี้นะ
ค่ะเออแล้วไม่ทราบว่าเมื่อเรากำจัดขยะเหล่านี้นะคะให้มีขนาดไซส์เล็กลงแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการกำจัดขวดที่มีไซส์ขนาดเล็กลงอย่างนี้ค่ะไปทำนำไปทำอย่างไรต่อคะ
ครับก็จากโครงการธนาคารขยะของมหาวิทยาลัยนะครับเรามีการจัดสร้างธนาคารขยะทุกวันพฤหัสนะครับคณะก็จะมีการขายขยะพวกนี้นะครับเข้าไปสู่ธนาคารขยะซึ่งเงินส่วนนั้นเราก็นำมาสู่การกระบวนการธนาคารขยะของของคณะอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการและก็สร้างกระบวนการเหล่านี้ขึ้นมาครับเงินที่ได้ก็นำมาปรับปรุงระบบการจัดเก็บขยะของคณะแล้วก็อาจจะสร้างเครื่องไม้เครื่องมือพวกเหล่านี้นะครับให้นักศึกษาได้เรียนรู้การใช้งานกันต่อไปนะครับ
อยากจะขอทราบรายละเอียดของวิชาเรียน Extra Curricular นะคะที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรได้นำเสนอเนี่ยว่าเป็นรายวิชาที่เปิดเฉพาะในคณะเองหรือว่าเปิดทั่วไปทั้งมหาวิทยาลัยหรือว่ามีจุดประสงค์เป้าหมายหลักของวิชานี้อย่างไรคะ
วิชานี้เราสอนมาห้าปีแล้วนะครับก็เป็นรุ่นแรกๆของมหาวิทยาลัยนะครับที่จะให้นักศึกษาได้เกิดกระบวนการคิดกระบวนการทำนะครับทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมพลังงานหรือการอนุรักษ์หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆแล้วแต่โครงงานคิดขึ้นมาฮะแล้วนักศึกษาประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยสิบห้าโครงงานแต่นี่เป็นโครงงานหนึ่งที่เราคิดว่าจะส่งเข้าประกวดในวันมหิดลคราวนี้นะครับที่ว่าเป็นโครงงานที่มันใช้ได้ในแง่ของการลดขนาดของขยะแล้วก็นำพัฒนาความคิดของนักศึกษาเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการเรียนการรู้นะครับเพราะว่าสิ่งปัจจุบันนี้คือปัญหาขยะล้นโลกและก็พวกพลาสติกเหล่านี้มันจะต้องนำไปรีไซเคิลนะครับซึ่งธนาคารขยะของมอก็มีนะครับระบบการจัดเก็บของของเราก็มีแต่เพียงว่าเรายังสิ้นเปลืองการจัดเก็บอยู่นะครับเพราะวิชานี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการและก็ได้เข้างานทำงานนะครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะโครงการนี้มีเครื่องมือที่พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อเป็นเครื่องมือต้นแบบเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวทางเราอาจจะมาเอ่อดูความก้าวหน้าของรายวิชานี้แล้วก็ของทางคณะอุตสาหกรรมเกษตรต่อไปนะคะ